งามเด้พี่น้อง ดอกไม้ป่าจ้า กินได้ กินได้เด้พี่น้อง อ่อนอ่อน หักโปะเปะโปะเปะพี่น้อง นี่แหละเวลามันเป็นดอกขึ้นมาพี่น้อง ดอกสวยสวย เวลามันบาน บานแล้วมันสิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่ต้นตำแยกินได้แต่ เก็บคักพี่น้อง เห็นว่า พี่น้องหักเปาะแปะเปาะแปะ อืม กรอบกรอบ กรอบมากมาก ผักเสี้ยนฝรั่ง ผักเสี้ยนฝรั่งก็เป็นหน่วยล่ะพี่น้อง เป็นหน่วยแล้ว อั่น ในดำแล้วพี่น้อง คั้นดูหลายก็เซาอยากหั้นล่ะ ใหม่ใหม่เอาออกมานี่ โอ้ย แซ่บ ไปคั้น มันมียอดแล้ว เบิ่งพี่น้องเบิ่ง โอ้ย กรอบคัก กรอบคักกรอบแน่ กรอบกรอบพี่น้อง กรอบได้กรอบดี พู้นรถแล่นวุ่นวันวุ่นวันอยู่พี่น้อง รถวิ่งวุ่นวันวุ่นวัน นี่ล่ะพี่น้องบ้านเมืองเพิ่น เป็นอย่างนี้แหละ เป็นอย่างนี้แหละพี่น้องเอ้ย จักรยานลอดอุโมงค์ ปั่นออกกำลังกายพี่น้อง ปั่นออกกำลังกาย สอดไปพู้น จักรลาน จักรยานแล่น รถแล่นหมู่นั่นล่ะ รถใหญ่แล่น